การที่มดลูกมันหนาขึ้นหรือว่ามีพังผืดหรือของเสียสะสมเนี่ยแสดงว่าข้างในของมดลูกของเราค่ะในแต่ละรอบเดือนที่เราจะต้องขับของเสียหรือว่าประจำเดือนเก่าหรือผนังมดลูกเก่าๆออกเนี่ยมันขับออกไม่หมดนะคะดังนั้นเนี่ยเมนเก่าเนี่ยมันจะตกค้างทับถม หรือหมักหมมอยู่ในมดลูกนะคะทุกเดือนทุกเดือนนะคะอย่างเช่นเดือนนี้มันออกแค่วัน2วันนะคะแล้วก็หายไปอีกเดือนนึงก็ออกนิดเดียวออกแค่ 2-3 วันแล้วก็หายไป หลังจากนั้นนะคะมันเกิดการทับถมสะสมมาเรื่อยๆตลอดระยะเวลาที่เรามีประจำเดือนอาจจะสัก5 ปี 10 ปีนะคะจะทำให้มดลูกหนาและเป็นของเสียหรือเป็นพังผืดนะคะ หมักหมมสะสมอยู่ในมดลูก ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าจะต้องทำยังไงวิธีแก้ปัญหาในแบบของภู่หลานนะคะก็คือใช้วิธีละลายของเสียในมดลูกนี้ออกและต้องปรับอาหารด้วยปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเรากินแต่ภู่หลานแต่เราไม่ปรับพฤติกรรมการทานอาหารเลยเนี่ยมันก็อาจจะเห็นผลแค่ 50% นะคะอย่างเช่นคนที่ผนังมดลูกหนานะคะส่วนใหญ่มักจะชอบทานน้ำเย็นน้ำแข็งเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะพวกชานมชาเขียวน้ำหวานต่างๆเหล้าเบียร์ต่างๆที่ใส่น้ำแข็งเป็นประจำและโดยเฉพาะช่วงที่มีประจำเดือนชอบกินอะไรที่เย็นๆนะคะของเย็นทั้งหลายเช่นพวกแตงกวานะคะแตงโมเนาะน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้มดลูกเราเย็นพอมดลูกเราเย็นปุ๊บ นะคะ การที่จะขับของเสียเนี่ยมันขับออกไม่ได้เหมือนเมนเรามันถูกน็อกไว้อะค่ะเมนมันจะขับออกมันต้องใช้แรงหรือพลังงานในการบีบนะคะบีบมดลูกหรือบีบของเสียออกเยอะกว่าปกติคนที่ไม่มีของเสียในมดลูกจะไม่มีอาการปวดหรือมีอาการบีบทานได้ทั้งชาแล้วก็แคปซูลเลยนะคะชาจะเป็นตัวหลักนะคะส่วนแคปซูลจะเป็นตัวเสริมอาจจะกินเสริมแค่อาทิตย์ละ2วันหรือสลับวันก็ได้เช่น กินชาวันจันทร์นะคะอาทิตย์แรกขอกินชาไปก่อนนะคะเพื่อล้างของเสียในระบบมดลูกทำให้แบบเลือดลมมันเดินก่อนสักอาทิตย์ที่2นะคะอาจจะกินชาวันจันทร์วันอังคารหยุดวันพุธกินแคปอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆเนาะแล้วอาทิตย์ที่3อาจจะเพิ่มโดสถ้าใครกินชากับแคปภายในวันเดียวได้ก็ได้แต่ถ้ากินแล้วรู้สึกว่าปวดเนื้อปวดตัวรู้สึกร้อนวูบวาบแสดงว่ามันเกินโดสนะคะต้องถอยออกห้ามกินเกินขนาดการกินเกินขนาดมันจะมีอาการผลข้างเคียงเกิดขึ้นเช่น ฉี่ออกเยอะผิดปกติร้อนออกเนื้อออกตัวเนี่ยคือการขับของเสียที่แรงเกินไปร่างกายของเรารับไม่ไหวนะคะดังนั้น ใครก็ตามที่กินภู่หลานแล้วรู้สึกว่า มันแรงเกินไปหรือมันขับพิษหรือบางทีมันขับประจำเดือนออกเยอะเกินไปให้ถอยออกมาก่อนอาจจะกินเว้นวันหรือ2วันทานครั้งหนึ่งนะคะไม่ต้องทานแบบเยอะหรือทานอ่อนๆไปก่อน